หาไม่ได้ง่ายๆแล้วค่ะ ที่ดินในเมืองโคราช ใกล้ถนนมิตรภาพแค่ สองร้อย เมตร แปลงสวยๆนะคะ ติดถนนคอนกรีตสาธารณูปโภคครบนะคะ เดินถึงตลาดเซฟวัน ใกล้โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เหมาะสร้างบ้านออฟฟิศหรือว่าเก็บไว้ลงทุนนะคะ ราคาแค่ตารางวาละ สามหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นมีให้เลือก สอง แปลงค่ะ มี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวาและ สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะคะ อย่าเพิ่งซื้อที่ไหน ถ้ายังไม่ได้ดูแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในซอยข้างโชว์รูมฟอร์ดนะคะ เข้าจากถนนมิตรภาพแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น เป็นถนนคอนกรีตตลอดสายเลย แล้วก็รถสวนกันได้นะคะ มีบ้านพักอาศัยโดยรอบนะคะ ปากซอยเนี่ยใกล้โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย โรงเรียนประจำจังหวัดโคราช เดินทางไปตลาดเซฟวันแค่ สอง นาทีค่ะ ก็จะมีให้เลือก สอง แปลงนะคะ แปลงนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวาค่ะ แล้วก็แปลง สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะคะ ตรงนี้ติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ น้ำไฟก็พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขอบเขตแต่ละแปลงกันค่ะ แปลงนี้นะคะก็จะมีเนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวานะคะ นี่ปรับถมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะ ถมสูงกว่าถนนนะคะ สูงมากเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะขอบเขตนะคะ ก็จะมีหน้ากว้าง สิบเก้า เมตรนะคะตรงนี้เลยนะคะ ที่ติดกับเขตของเพื่อนบ้านนะคะ ตามแนวที่ถมไว้นะคะ หน้ากว้าง สิบเก้า เมตร ไปจนถึงเสาแดงตรงนั้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะติดถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ รถสวนกันได้ ส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนั้นนะคะ ก็จะติดทางสาธารณประโยชน์ที่แบ่งไว้นะคะ กว้าง หก เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ กว้าง หก เมตรค่ะ แล้วก็แปลงนี้นะคะจะมีเนื้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะคะ แปลงนี้จะมีหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ แล้วก็มีความลึก สี่สิบแปด เมตรค่ะ เดี๋ยวขอบเขตเป็นยังไงจะให้ชมตามภาพมุมสูงนะคะ แปลง สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวาแปลงนี้นะคะ ก็จะติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ ติดถนนถึง สาม ด้านนะคะแปลงที่ดินเนี่ยก็มีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะ คือมีรั้วล้อมรอบเอาไว้แล้วเรียบร้อย แล้วติดถนนถึง สาม ด้านนะคะ แปลงนี้ก็คือตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ เข้าซอยไปตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นถนนที่ออกไปยังถนนมิตรภาพนะคะ แค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือขอบเขตของที่ดินนะคะ ก็คือล้อมรั้วไว้แล้ว แล้วก็ปรับถมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมปลูกสร้างเลยนะคะ แล้วที่ดินแปลงนี้แบบนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักในเมืองนะคะ ทำโฮมออฟฟิศนะคะ จะทำโรงแรมนะคะ ทำอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะคะ ปล่อยเช่าระยะยาวหรือว่ารอเก็งกำไรก็ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ที่ดินแบบนี้ทำเลแบบนี้นะคะ ก็คือมีคน หาตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนมิตรภาพนะคะ อยู่ในเมืองค่ะ ใกล้เซฟวันนะคะ แบบเดินไปได้เลยอะค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาที่ดินทำเลดีๆในเมืองโคราชนะคะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะคะ แต่ว่าเงียบสงบ แล้วก็เข้าออกสะดวกเนี่ยต้องมาดูแปลงนี้ก่อนเลยค่ะ ใกล้ตลาดเซฟวันแค่ หนึ่ง กิโลเมตร ใกล้ตลาดเทิดไทย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพ ใกล้ themall ห้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วออกไปมอเตอร์เวย์ เอ็ม ซิกซ์ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครสนใจที่ดินทำเลดีๆแบบนี้นะคะ ใกล้ถนนมิตรภาพ แล้วก็ปรับถมเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำไฟพร้อมติดถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ ก็อยากจะนัดชมที่ดินติดต่อโอได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะหากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ติดต่อ สาม ช่องทางนี้เลยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ